โดนลักพาตัว และถูกขู่กรรโชกทรัพย์ พอป็อกบาแจ้งจับพี่ชายตัวเอง เกิดอะไรขึ้นกันแน่กับครอบครัวของพอป็อกบา นี่อาจกลายเป็นละครเลือดข้นคนจาง ในเวอร์ชันฟุตบอลก็เป็นได้ครับ ติดตามได้ในขอบสนาม DARKSIDE ครับ เป็นข่าวที่น่าพิศวงและชวนสงสัยเหลือเกินนะครับว่าทำไมพอป็อกบาถึงได้แจ้งจับมาติอัสป็อกบาพี่ชายแท้ๆของตัวเอง โดยมีรายงานว่าป็อกบาถูกข่มขู่เรียกเอาเงินมากถึง 13 ล้านยูโร สิ่งที่เราได้เห็นจากข่าวจากสื่อกีฬา คุณจะเข้าใจตลอดว่าครอบครัวของป็อกบารักใคร่กลมเกลียวกันดี เวลาที่ป็อกบามีกระแสข่าวด้านลบ โดนแฟนบอลโจมตี หรือต่อให้จะมีเหตุการณ์เรื่องการย้ายทีม ก็จะมีครอบครัวออกมาคอยปกป้อง support อยู่เสมอ เพราะป็อกบานั้นเป็นน้องคนสุดท้องของครอบครัว มีพี่ชายฝาแฝดอย่างฟลอเรนเตงและมาติอัสป็อกบา พวกเรามักจะเห็นคุณแม่และพี่ชายสองคนอัดคลิปมาเชียร์น้องชายตัวเองอยู่บ่อยๆใช่ไหมครับ รู้มีวิดีโอที่ดูสนุกสนานเฮฮากันอยู่ตลอดเวลา นับว่าเป็นครอบครัวที่ดูอบอุ่นมากเหลือเกิน จากสายตาของคนภายนอกทว่าล่าสุดครับ เรื่องราวไม่เป็นแบบนั้น มันเกิดรอยร้าวมากยิ่งขึ้น ระหว่างพอป็อกบากับพี่ชายที่ชื่อว่ามาติอัส ข่าวนี้โด่งดังไปทั่วโลกครับ เมื่ออยู่ๆป็อกบาตัดสินใจแจ้งจับมาติอัสป็อกบา โดยมีการเผยแพร่นะครับในเรื่องของการแจ้งข่าวการแจ้งจับพี่ชายตัวเอง ผ่านแถลงการของทนายส่วนตัวของเขา โดยทนายส่วนตัวนั้นระบุว่าป็อกบากำลังถูกข่มขู่กรรโชกทรัพย์ จากบุคคลที่รวมตัวกันก่อตั้ง เป็นแก๊งอาชญากร ซึ่งหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มนี้มีเพื่อนซี้วัยเด็กและพี่ชายของเขา นั่นคือมาติอัสรวมอยู่ด้วยครับ ป็อกบาบอกข้อมูลเพิ่มเติมว่าแก๊งที่เขาได้ฟ้องร้อง และแจ้งตำรวจให้ไปจับกลุ่มนี้ ได้เรียกร้องเงินมากถึง 13 ล้านยูโร พร้อมกับมีคำข่มขู่มาถึงป็อกบาว่า ถ้ามึงไม่จ่ายเงินเตรียมโดนแฉเรื่องเร็วๆ ที่มึงเคยทำไว้กับทีมชาติฝรั่งเศสแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยูเวนตุสรวมถึงที่มึงเคยพูดกับคิเลียนเอ็มบัปเป้เอาไว้ได้เลย นี่เป็นคำขู่ที่ชัดเจนมากๆนะครับจากปากคำของป็อกบาและทนายของเขา ซึ่งถ้าป็อกบาไม่จ่ายเงินแก๊งนี้ก็พร้อมจะแฉทุกๆอย่างเพื่อทำให้ป็อกบานั้นกลายเป็นเถ้าธุลีดิน ก่อนหน้าที่ป็อกบาจะแจ้งให้ตำรวจไปจับมาติอัสนั้นมาติอัสได้อัดคลิปและโพสต์ลงบนโซเชียลครับโดยหลักใหญ่ใจความของคลิปนั้น เขาบอกว่าเขาพร้อมจะเปิดเผยความลับของน้องชายตัวเอง โดยเป็นข้อมูลแบบล้วงลับตับแตก ชนิดที่ไม่มีใครร่วงรู้มาก่อนแน่นอน ใจความสำคัญที่มาติอัสจะแฉน้องชายสรุปได้ดังนี้นะครับมาติอัสบอกว่าถึงชาวฝรั่งเศสและอังกฤษรวมถึงอิตาเลียนและสเปน หรือจะเป็นผู้คนทั่วโลกก็ได้ รวมถึงแฟนบอลของน้องชายของผม แฟนบอลที่เชียร์ทีมชาติฝรั่งเศสยูเวนตุสเพื่อนร่วมทีมของเขาและสปอนเซอร์ทั้งหลายของเขาทุกคนฟังผม คุณควรจะได้รับรู้เรื่องนี้ เรื่องนี้คือเรื่องจริง เรื่องที่ผมจะพูดถึงมันจะทำให้ทุกคนตัดสินใจได้ว่า ควรจะยังยกย่อง ป็อกบาอยู่หรือเปล่าและเขายังคู่ควรที่จะเป็นที่รักหรือได้รับความเคารพจากสาธารณชนต่อไปหรือไม่เขายังคู่ควรเหรอที่จะได้เล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสในศึกฟุตบอลโลกรวมถึงกับยูเวนตุสหรือแม้กระทั่งคู่ควรไหมที่ได้รับความเชื่อถือในฐานะคนคนหนึ่งต่อไปนี่เป็นข้อความของมาติอัสนะครับในคลิปมาติอัสนั้นยังมีการพาดพิงถึงบุคคลที่ 3 เพิ่มเติมนะครับนั่นก็คือราฟาเอรา พิเมนดาเอเจนต์คนใหม่ของป็อกบานั่นเองครับพิเมนดาเข้ามารับหน้าที่แทนหลังจากที่มิโนเรราเสียชีวิตโดยมาติอัสบอกว่าเขาจะทำให้รู้ว่าเอเจนต์สาวคนนี้ไม่มีเกียรติไม่มีความซื่อสัตย์ไม่เป็นมืออาชีพและไม่สมควรได้เป็นตัวแทนของน้องชายของเขารวมถึงยังมีการกล่าวอ้างนะครับว่ามีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับคิเลียนเอ็มบัปเป้ที่จะบอกให้กับคนทั้งโลกได้รู้ซึ่งมีองค์ประกอบหลายส่วนที่ช่วยยืนยันคำพูดของเขาเองว่าเป็นจริงและผลลัพธ์จากการแฉครั้งนี้ของเขาจะกลายเป็นระเบิดที่ทำให้ทุกคนฮือฮาและพูดถึงเรื่องนี้ไปทั่วโลกแน่นอนครับ นั่นคือฟากฝั่งของมาติอัสนะครับแต่ว่าฟากฝั่งของป็อกบาเยโอโมริบาทนายส่วนตัวของป็อกบาบอกว่าการออกมาทำแบบนี้ของมาติอัสไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์มันเป็นการวางแผนมาเป็นอย่างดีเพื่อข่มขู่และขูดรีดน้องชายตัวเองแล้วเรื่องนี้ได้ถูกแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในอิตาลีและฝรั่งเศสทราบตั้งแต่เดือนก่อนแล้วล่ะครับ เป็นไงครับจากครอบครัวที่ดูรักใคร่ปานจะกลืนกินกลายเป็นรอยร้าวที่ดูแล้วไม่มีวันประสานให้เหมือนเดิมได้อีกแล้วเพราะจากสิ่งที่มาติอัสได้พูดมันดูร้ายแรงเหลือเกินนะครับเหมือนกับว่าต้องการทำลายชีวิตน้องชายคนนี้ให้พังพินาศซึ่งแน่นอนว่าป็อกบาก็ต้องปกป้องเกียรติยศและศักดิ์ศรีของตัวเองและการแจ้งจับแก๊งของพี่ชายก็เหมือนเป็นการบ่งบอกว่าชาตินี้ผมจะไม่มีวันญาติดีกับคุณอีกจากการให้ปากคำของป็อกบานะครับเขาบอกไว้ว่าเขาเคยถูกแก๊งเพื่อนวัยเด็กซึ่งอาจจะร่วมมือกับพี่ชายของเขาขู่รีดไถเงินเขามาตลอด4เดือนแล้วตั้งแต่ตอนที่ยังค้าแข้งอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกทั้งยังเคยตามไปถึงบ้านเกิดในประเทศฝรั่งเศสโดยมีครั้งหนึ่งครับเขาถูกชาย2คนใช้ปืนข่มขู่มาแล้วด้วยทั้งที่ปกติแล้วเนี่ยนะครับตัวเขาเองก็ยังคงสนิทกับเพื่อนในวัยเด็กและพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือตลอดมาแต่ว่าจุดเปลี่ยนมันเริ่มขึ้นจากตรงนี้ครับจุดเปลี่ยนเริ่มต้นตอนที่ป็อกบานั้นเคยให้เพื่อนคนหนึ่งมาอาศัยด้วยที่แมนเชสเตอร์ก่อนจะมาจับได้ที่หลังว่าเพื่อนคนนี้นั้นแอบใช้บัตรเครดิตของเขาไปใช้เงินรูดราวๆ 200,000 ยูโรจนป็อกบาไล่เพื่อนคนนี้ออกจากบ้านทันที เมื่อข่าวนี้สนั่นวงการไปทั่วครับมันทำให้เริ่มมีการสืบสาวราวเรื่องมากขึ้นกว่าเดิมว่าทำไมถึงมีเหตุการณ์อื้อฉาวแบบนี้เกิดขึ้นซึ่งรายงานจากเลอปาราเซียงนะครับเล่าเอาไว้แบบนี้สมัยเด็กๆครับป็อกบาเคยอยู่แก๊งนี้แหละครับแต่ว่าพยายามจะถอนตัวออกจากแก๊งนี้มาโดยตลอดเพราะไม่ต้องการจ่ายค่าบำรุงให้เงินมันสูญเปล่าไปแบบดื้อๆซึ่งทำเอาสมาชิกในแก๊งหลายต่อหลายคนนะครับไม่พอใจเพราะช่วงประมาณปี 2016 ที่ป็อกบาย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดป็อกบายังเคยจ่ายเงินอยู่ประมาณเดือนละ 20,000 ยูโรจนกระทั่งป็อกบารู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวแล้วและต้องการออกจากแก๊งไม่ต้องการจ่ายเงินอีกแล้วป็อกบาเสนอเงินให้ 200,000 ยูโรนะครับเพื่อแลกกับการออกจากแก๊งนี้แต่ว่าแก๊งเนี่ยต้องการมากกว่านั้นแก๊งต้องการสูบเลือดสูบเนื้อของเขาครับและแก๊งต้องการเงินจำนวน 13 ล้านยูโรซึ่งป็อกบาไม่ยอมทำให้ช่วงหลังเนี่ยนะครับป็อกบา ไม่คิดจะจ่ายเงินบำรุงให้อีกแล้ว และออกจากแก๊งไปแบบเงียบๆนั่นจึงเป็นชนวนเหตุให้เกิดเรื่องอื้อฉาวนี้ขึ้นครับอีกฟากฝั่งหนึ่งครับอย่างทางด้านของฟรองก์อินโฟซึ่งเป็นสื่อฟุตบอลเหมือนกันครับเปิดเผยว่าการรีดไถเนี่ยเริ่มต้นขึ้นเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาตอนกลับไปเยี่ยมครอบครัวที่ฝรั่งเศสครับป็อกบาถูกลักพาตัวไปยังอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในกรุงปารีสและถูกใช้ปืนกลข่มขู่ครับด้วยความไม่พอใจที่แก๊งมีต่อมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสครับเพราะว่าป็อกบานั้นไม่เคยส่งเงินมาช่วยเหลือเลยตั้งแต่เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังอีกทั้งยังอ้างว่าไอ้เงินจำนวน13ล้านยูโรที่แก๊งต้องการเนี่ยนะครับคือเงินที่ป็อกบาควรจะต้องตอบแทนเนื่องจากแก๊งเนี่ยคอยให้การปกป้องคุ้มครองเจ้าตัวแบบลับๆมาตลอด 13 ปีที่ผ่านมาเท่านั้นไม่พอนะครับสื่อชื่อดังอย่างเลอกิฟครับออกมาแฉถึงความสัมพันธ์ของ2พี่น้องมาติอัสป็อกบาและพอลป็อกบาว่าพวกเขาเริ่มระหองระแหงกันมาตั้งแต่เมื่อช่วงเดือนมีนาคมเช่นเดียวกันด้วยครับหลังจากที่ทั้งสองเนี่ยนะครับมีปัญหากันในงานอีเวนต์เพื่อองค์กรการกุศลของมาติอัสในกรุงปารีสก่อนจะมาแตกหักกันสุดๆเพราะว่าป็อกบาเนี่ยเพิ่งมารู้เอาที่หลังครับตอนกลับมาอยู่กับยูเวนตุสแล้วว่ามาติอัสนั้นมีส่วนร่วมกับแก๊งอาชญากรที่กำลังมีประเด็นกับเจ้าตัวอยู่ด้วยเอาง่ายๆนะครับสื่อพยายามจะบอกว่าป็อกบาไม่รู้มาก่อนครับว่ามาติอัสนั้นมีส่วนร่วมในการรีดไถเงินจำนวน13ล้านแต่ว่ามารู้ตัวอีกทีตอนที่อยู่ยูเวนตุสและเมื่อเริ่มรู้ตัวก็เริ่มทะเลาะกับพี่ชายมากยิ่งขึ้นเหตุการณ์นี้จึงเกิดขึ้นป็อกบาแจ้งจับพี่ชายส่วนพี่ชายขู่จะแฉน้องชายตัวเองครับเรื่องแบบนี้ต้องฟังหูไว้หูนะครับเพราะมันเป็นการรายงานจากสื่อเท่านั้นโดยในตอนนี้ครับคณะอัยการกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเนี่ยกำลังเข้ามาสอบสวนถึงเรื่องนี้อย่างเข้มข้นเลยครับแต่ว่าหลังจากมีคดีความเกิดขึ้นครับปรากฏว่ามาติอัสออกมาแฉอีกครั้งครับโดยมีใจความสำคัญในการแฉครั้งนี้ว่าคำพูดของปอป็อกบาคือเรื่องโกหกทั้งเพและในโลกนี้ไม่มีใครขี้ขลาดทรยศเจ้าเล่ห์ได้เท่าน้องเขาอีกแล้วครับมาติอัสบอกว่าปอแกอยากให้ฉันปิดปากแล้วส่งฉันเข้าคุกส่วนตัวแกเองก็โกหกต่อไปแบบนั้นใช่ไหม สิ่งที่ฉันพูดมันคือความจริงไม่เหมือนกับแกฉันมีข้อมูลเพียงพอจะพิสูจน์ว่าคำพูดของแกมันคือคำโกหกพอ ฉันจะบอกแกอีกครั้งนะไอ้น้องชายการหลอกลวงคนอื่นมันไม่ดีหรอก เรื่องทั้งหมดมันไม่เกี่ยวกับเงินมันเกี่ยวกับฉันแล้วก็แก ฉันเคยเกือบตายเพราะแกแกปล่อยให้ฉันต้องอยู่ในสภาพที่เหมือนตกอยู่ในหลุมส่วนตัวแกเอง แกวิ่งหนีจากนรกขุมนั้นแล้วก็มาแซงว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่เมื่อทุกอย่างได้เปิดเผยทุกคนจะได้เห็นว่าไม่มีใครขี้ขลาดทรยศและหน้าซื่อใจคดมากไปกว่าแกอีกแล้วในโลกใบนี้ นี่คือสิ่งที่มาติอัสบอกครับนอกจากนั้นนะครับมาติอัสระบุเพิ่มเติมนะครับว่าน้องชายของเขาเป็นพวกบ้ามนต์ดำและยังเคยร่ายมนต์ใส่เพื่อนร่วมทีมชาติฝรั่งเศสอย่างคิลเลียน เอ็มบัปเป้เพื่อหวังว่าให้แข้งรายนี้บาดเจ็บมาแล้วมาติอัสบอกแบบนี้ครับเอ็มบัปเป้ผมว่าตอนนี้คุณคงเข้าใจผมแล้ว ผมไม่ได้มีปัญหากับคุณเลยแต่คำพูดของผมจะดีต่อคุณ ทุกอย่างที่ผมพูดคือความจริงได้รับการพิสูจน์แล้วว่าคนที่ร่ายมนต์ดำใส่คุณก็เป็นที่รู้จัก ผมบอกคุณแบบนี้ ผมขอโทษแทนน้องชายด้วย ทั้งที่เป็นมุสลิมแท้ๆ แต่ดันไปหมกมุ่นกับไสยศาสตร์ ซึ่งมันไม่ดีหรอก ที่จะมีคนตอแหลอยู่ข้างๆคุณแบบนี้ คุณฟังผมนะ เรื่องนี้ดุเดือดมากครับ เหมือนเรากำลังนั่งดูเลือดข้นคนจางยังไงอย่างนั้นเลย ไม่มีใครรู้นะครับว่าคำพูดของพอล ป็อกบาหรือว่ามาติอัสคำพูดไหนเป็นความจริงกันแน่ เพราะทางฝั่งพี่ชายก็ดูจะมั่นใจมากๆต่อสิ่งที่เขาออกมาพูดเหลือเกิน มันดูเหมือนว่าเรื่องนี้เนี่ยคงมีเบื้องลึกเบื้องหลังตื้นลึกหนาบางที่เรายังไม่รู้อีกเยอะมากครับบทสรุปเรื่องนี้จะเป็นยังไงรอติดตามการอัปเดตต่อไปกับขอบสนาม DARKSIDE นะครับเป็นยังไงบ้างครับกับขอบสนาม DARKSIDE ใน EP แรกที่เรากลับมาทำอย่างเต็มรูปแบบ เห็นหน้าค่าตากันแบบนี้ ชอบหรือไม่ชอบตรงไหน คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ แล้วเรื่องราวนี้ระหว่างมาติอัสกับปอป็อกบา เมื่อคุณได้ฟังผมเล่าแล้ว คุณคิดว่าเรื่องทั้งหมดเกิดจากอะไร ความไม่ลงรอยกันของพี่น้อง เงิน หรือว่าแก๊งอาชญากร ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ วันนี้เกมเองไปก่อนครับ ติดตามขอบสนาม DARKSIDE ได้ทุกวันพฤหัสนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ